เบาะของเราได้อยู่กับรถในนิตยสารที่มันดังๆแล้วมันก็มีแค่คำคำหนึ่งที่แบบมันไม่มันไม่ต้องบอกอะไรเยอะครับในบรรทัดนี้เขาบอกว่าเบาะมันมาจาก บางกอกครับมันมันไปไกลถึงอังกฤษอะไรเงี้ยเราดีใจที่แบบทั่วทุกมุมโลกอยากได้งานเบาะของเราอะไรเงี้ยทั้งที่เราอยู่ตรงเนี้ย เขาบอกในชื่อเราเนี่ยครับถ้ามันเป็นในภาษาไทยมันก็แบบมันก็ดูกวนๆนะครับคือแบบ Yaseat อ่ะแต่คือในในในพอมันเป็นภาษาอังกฤษ seat ก็คือเบาะอะไรเงี้ยครับ Yaseat ทำเบาะรถ custom อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับแรกๆมันเครียดเลยพี่เพราะว่าเราต้องผลิตงานออกมาไงผลิตงานเพื่อที่อะไรเพื่อที่ให้เขายอมรับก่อนพี่เราทำทุกขั้นตอนด้วยความด้วยความประณีตแล้วก็ใส่ใจกับมันไงพี่พอมันได้ขายไปแล้วเนี่ยมันต้องพูดว่าตัวต่อไปนั่นคือผลกำไร บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนกลยุทธ์มากกว่าด้วยครับบางทีผมอาจจะรวมค่าส่งอยู่นั้นละผมส่งมาแล้วเฮ้ยผมแม่งอาจจะขาดทุนแน่นอนผมอาจจะแบบ ได้ค่าฝีมือไม่ได้เท่าไหร่เลย แต่คือเราได้ขายไงพี่พอได้เห็นงานแน่นอนว่าเขาต้องบอกต่อแน่นอนแล้วผมจะได้จากตรงนั้นแหละเขาอยากให้ของเล่นของเขาเนี่ยแจ๋วเนี่ยเขาก็ต้องซื้อไลฟ์สไตล์ซื้อความเป็นตัวผมไปอยู่ในรถของเขาเนี่ยมันมันคือคุณค่าทางจิตใจของเขาให้กับรถที่เขาขี่ทุกวันในรถคันคันหนึ่งอ่ะผมได้เป็นส่วนหนึ่งของรถอันนี้คือแจ๋วที่สุดแล้ว ย้อนกลับไปก่อนแล้วคือผมมาเล่นรถก่อนครับเราเล่นรถ chopper เราชอบรถ chopper อะไรเงี้ยตั้งแต่แบบวัยรุ่นตั้งแต่มอต้นอะไรเงี้ยครับเราก็เริ่มไปขี่ซีขี่อะไรครึ่งชีวิตของผมก็คือเตะเตะฟุตซอลครับผมเล่นกีฬามาอย่างเดียวผมชอบกีฬาแล้วผมก็ขี่ขี่รถ chopper เนี่ยผมไปไปเตะบอลจนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราเริ่มจบม หกเราก็ต้องหางานทำอะไรเงี้ยผมเริ่มจากขับวินก่อนแล้วก็ส่งของทัวร์อะไรประมาณนี้คือเราต้องแต่งตัวดีไว้ก่อนเพราะไม่ว่าเราจะทำงานอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะขัดกับ look การส่งของนิดนึงอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้อายนะที่ว่าเราต้องบรรทุกของสูงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็มีความฝันทุกคนก็มีความฝันอะไรเงี้ยครับทุกอย่างเริ่มลงตัวเงินเหลือมากผมซื้อรถ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อยครับคันแรกเป็นคันที่ผมอยากได้มานานมากละพอมามาถึงจุดหนึ่งที่ผมอยากทำอะไรที่ผมอยากทำละมันมันเป็นจุดอิ่มตัวมั้งครับผมเลยคิดว่าผมอยากทำอะไรที่ผมชอบจริงๆละ แรกๆอ่ะมันเริ่มทำเบาะเนี่ยมันเริ่มมาจากผมเอาเบาะของเพื่อนไปวิ่งส่งตามร้านก่อนครับก็คือเราไปนั่งดูแหละเราก็ไปบอกเขาว่าเอ้ยพี่เป็นทรงนี้นะเราไปนั่งคุมอะไรเงี้ย ก็ก็ทำได้ประมาณ สามสี่ ใบมั้งครับจนผมคิดว่าเอ้ย ผมรู้แล้วผมอยากทำอะไร ผมก็เก็บเงินเนี่ยไปซื้อจากกับรุ่นพี่ครับผมก็ไปซื้อเขาอะไรเงี้ยเขาก็ให้ราคาผ่อนมาเพราะตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีเงินอะไรมากมายก็ไปผ่อนเขา ก็มาเริ่มจากการเย็บกางเกงยีนอ่ะผมก็เอากางเกงยีนผมมาตัดมันก็มีอุปสรรคบ้างครับก็ก็ฝึกไปเรื่อยครับคือเราก็ต้องแบ่งแบ่งเวลาขับวินเนี่ยครับเรามามามาทำเบาะคือผมผมชอบเบาะทรงนี้ครับแล้วผมก็ทำหลักๆของผมก็จะเป็น chopper อย่างเดียวครับคือเราก็จะหาวิธีเอ้ยเขาทำยังไงเขาเย็บยังไงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะดูครับคือผมจะเสพใน ไอ จี ซะเยอะครับส่วนขั้นตอนวิธีก็อาจจะมีใน YouTube บ้างเล็กน้อย อ่าญี่ปุ่นหรืออเมริกาอะไรเงี้ยแล้วเรามา adapt เพิ่มอะไรเงี้ยมันก็มีรุ่นพี่มาเอ้ยยารับทำเบาะเหรออะไรเงี้ยพอเห็นแบบหน้าเฟซเราเงี้ยผมก็บอกนะพี่ผมก็ยังไม่เคยอะไรเงี้ยอาจจะใบแรกอาจจะไม่ได้ perfect มากเอาเอ้ยได้ดิ สนับสนุนกันอะไรเงี้ยมันก็เริ่มจากใบแรกใบแรกก็มีใบที่สองใบเพื่อนใบรุ่นพี่อะไรเงี้ยจนมันเริ่มมาขยับมาเรื่อยจนแบบทำได้หลายทรงอะไรเงี้ยมันเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนช่วงที่ว่ารุ่นพี่เขาเป็นคนไทยเนี่ยเขาอยู่ที่อังกฤษอะไรเงี้ยเขาถามเฮ้ยทำเบาะเหรออะไรเงี้ยบอกทำส่งนอกไหมอะไรเงี้ยผมบอกได้ครับพี่ทำได้อะไรเงี้ยมันเริ่มจากห้าชุดจากพี่คนนี้ก่อนพี่เอ็มคนนี้พอมันห้าชุดแรกมันหมดปุ๊บเขาสั่งต่อเนี่ยคือมันเป็นจุดเปลี่ยนตรงนี้จริงๆเพราะเขาเอาไปเปิดว่าเฮ้ยนี่งานของไทยนะเป็นน้องผมเองอะไรเงี้ยพอมันเริ่มจากห้าชุดแล้วก็มาเป็นสิบชุดครับแล้วก็เป็นอีกสิบชุดครับแล้วเนี่ยพอผมทำเบาะให้เขาเนี่ยคือคันเนี้ยคือได้ลงนิตยสาร magazine ของอังกฤษครับคืออันนี้คือพี่เอ็มคือคันเนี้ยคือเบาะรถของผมอะไรเงี้ยเล่มนี้ก็ค่อนข้างดังอะไรเงี้ยครับ Roller Magazine ในเล่มนี้ก็จะมีงานล่าสุดก็คืองาน Bangkok Hot Rod มัน worldwide มากตอนปีนี้ก็คือมี builder จากเมืองนอกมาเป็นกรรมการตัดสินแล้วก็เบาะของผมจะอยู่ในการประกวดนี้ก็เยอะมากอะไรเงี้ยได้พี่ๆเขาสนับสนุนจนคันนี้ก็คือที่สุดของงานนี้ครับระหว่างเดินทางเราได้เพื่อน เราได้เพื่อนทุกๆมุมโลกจริงๆพี่ด้วยความที่มันเราตีตลาดใน Instagram อะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ worldwide มีคนเข้ามาให้กำลังใจแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้อยู่ด้วยเหรออะไรเงี้ยมันมันมันก็แจ๋วนะพี่แบบว่าคนไทยอาจจะให้ความสำคัญกับตรงนี้น้อยเพราะว่ามันมันอาจจะเป็นมุมเล็กๆอะไรเงี้ยพอเรา chopper บ้านเรามันไม่ได้ถูกกฎหมายเหมือนกับอินโดหรือพวกพวกเมืองนอกที่ว่ามันสามารถยิง frame แล้วมันจะถูกกฎหมายได้อะไรเงี้ยครับพวกที่เขาเปิดใจมากกว่าพอเขาเริ่มเปิดใจเปิดให้วงการรถเนี่ยมันเข้าไปอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบ้านเรามันมันไม่ได้แพ้ ผมก็ยังเชื่อว่ามันไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนเรื่องงานค่าฝีมือเนี่ยครับมันมัน คือเราเก่งในทุกๆด้านจริงๆอ่ะผมผมพูดนะแต่พี่คิดว่ามันยังแอบอยู่ครับเราต้องเริ่มด้วยตัวของเราเองก่อนพอเริ่มด้วยตัวของเราเองแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอคนรอบข้างที่เขาเห็นนะเขาก็อยากสนับสนุนเราครับทุกอย่างครับงานศิลปะทุกแขนงอ่ะมันมันมันไปได้หมดครับใครที่อยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆวัยรุ่นนะครับอย่าไปอายครับไม่ว่าคุณอยากทำอะไรอ่ะคุณเดินมันมาถึงทุกวันเนี่ยได้เพราะว่าใช้ความพยายามแน่นอนครับผมอยากให้ทุกคนจดจำว่าผมก็พยายามเหมือนที่ทุกคนพยายามแบบว่า อยากจะมีสิ่งที่ตัวเองอยากมีอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอะไรเงี้ยแล้วผมก็ทำมันได้ผมก็อยากให้ทุกคนทำแบบนั้นได้เหมือนกันครับ
คัดครับหล่อจังเลย